หลงเล่ห์เลขาสาว ตอนที่สี่ คุณไม่รู้เหรอแต่งตัวอย่างเงี้ยนึกว่ารู้ดีสิอีก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงไม่มีใครบอกสักหน่อย แต่คิดว่าน่าจะเป็นแถวชายทะเล ประจวบหรือหัวหินคะ ประจวบ เขาตอบห้วนๆ พยายามมองแต่ทางที่ไปแทบไม่เหลือบตามามองหล่อนเลย ทำให้หญิงสาวชักคิดว่าที่อุตส่าห์แต่งตัวมาจะเสียประโยชน์เปล่า แอร์ในรถก็เย็น แล้วหล่อนต้องมานั่งหนาวในชุดกางเกงขาสั้นกับเสื้อเกาะอก ให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เอาแต่มองทาง ไม่ได้คิดที่จะแลหล่อนสักนิด หรือว่าเขาจะเป็นเกย์จริงๆนี่คุณคุณว่าชุดนี้สวยไหม หล่อนชี้ชวนให้เขาดูเสื้อเกาะอกที่หล่อนสวมด้วยอยากจะลองใจ ไม่ ทำไมล่ะคะ ฉันเห็นผู้ชายชอบมองผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้กันจะตายไป ตราบใดที่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ลูกเมียตัวเองผู้ชายเขาก็มองหากำไรให้กับตัวเองกันทั้งนั้นล่ะ อ้าวแล้วคุณไม่ใช่ผู้ชายหรอ ไม่เห็นคุณจะมองฉันเลย หล่อนยั่วเอาตรงๆและเขาก็หน้าแดงชัดเพราะผิวขาวหรือว่าหล่อนพูดแทงใจดำเขาเข้าแล้ว ว่ายังไงล่ะหรือว่าคุณไม่ใช่ผู้ชาย บอกฉันมาตรงๆก็ได้ ภาวัตไม่ตอบเขาเหลือบมองกระจกหลัง เห็นชีวินยังหลับอยู่จึงจอดรถเข้าข้างทาง เมื่อทันที่กันยิกาจะถามว่าเขาจอดรถทำไมหล่อนก็ถูกดึงเข้าไปหาอ้าปากจะประท้วง หล่อนก็โดนเขาจูบแทบไม่ทันได้ตั้งตัว หญิงสาว ทุบแขนเขาพยายามดึงตัวเองออก แต่จนเขาพอใจหล่อนจึงได้เป็นอิสระ สองคนมองตากันโดยไม่รู้ว่าคนแกล้งหลับอยู่เบาะหลังแอบหรี่ตาขึ้นมามอง คราวนี้เห็นผมเป็นผู้ชายขึ้นมาหรือยัง คุณมันพวกฉวยโอกาส หล่อนว่าเขาเสียงไม่ดังเพราะกลัวชีวินจะตื่นขึ้นมาเห็น สองคนเลยไม่รู้ว่าคนข้างหลังแกล้งหลับมาตลอดทาง ผู้ชายก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอคุณน่าจะรู้ดีไม่อย่างนั้นก็คงไม่แต่งตัวมายั่วให้ถูกใจผู้ชายขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะจอดปั๊มข้างหน้าคุณจัดการเปลี่ยนชุดนี้ออกซะนะ เรื่องอะไรฉันต้องฟังคำพูดคุณ ก็ลองไม่ฟังสิ สีหน้าเอาจริงนั้นทำให้กันยิกาไม่กล้าจะโต้เถียงอะไรอีก หล่อนสะบัดหน้าหันออกไปมองวิวข้างทางในขณะที่ภาวัตนำรถเข้ามาสู่การจราจรใหม่อีกครั้ง เพียงครู่เดียวรถก็จอดสนิทที่หน้าห้องน้ำภายในปั๊มน้ำมัน ภาวัตหันมาทำตาดุใส่หญิงสาว หล่อนจำต้องเปิดประตูกระแทกเท้าเข้าไป เปิดท้ายรถหยิบกระเป๋าตัวเองเข้าห้องน้ำไป พอกันนิกาลงรถไปแล้ว ชีวินก็ดึงตัวขึ้นมานั่งพางบิดขี้เกียจ ภาวัตนายไม่เข้าห้องน้ำหน่อยหรอ ไม่ล่ะเรายังไม่ปวด แต่ฉันว่านายน่าจะเข้าสักหน่อย เช็คความหล่อของตัวเอง ทำไม ภาวัตถามพลางก็เอะใจเขาปรับกระจกมองหลังให้ส่องหน้าตัวเอง จึงได้พบว่าริมฝีปากเขามีรอยลิปสติกสีชมพูเปื้อนอยู่ ชีวินหัวเราะเบาๆให้กับข้างหลังเพื่อนที่นิ่งงันไปแล้วก็ทำท่าเอนหลับต่อ ภาวัตจึงได้รู้ว่า ตลอดทางมาเขาไม่ได้หลับและคงรู้เห็นการกระทำของตัวเองทุกอย่าง กัญญิกาในชุดใหม่ที่เรียบร้อยกว่าเดิมเดินกระแทกเท้าเข้ามานั่งที่ หล่อนหันไปมองชีวินที่ยังนอนหลับตา แล้วก็หันมาตาเขียวใส่ภาวัตเมื่อได้สังเกตสีหน้าจืดเจือนของเขา ว่าไงล่ะคราวนี้พอใจคุณหรือยัง ชายหนุ่มไม่ตอบเขามองหน้าหล่อนสีลิปสติกยังเลอะเทอะ แสดงว่าหญิงสาวไม่ได้ส่องกระจกดูตัวเองเลย อาจเป็นเพราะอารมณ์โมโห เขาบอกใบ้หล่อนด้วยการชี้ที่ปากตัวเอง ทำไมอีกไม่ทราบ นี่คิดจะให้ฉันจูบคุณอีกหรือไงถึงจะพอใจมันจะมากไปแล้วนะนายภาวัต กัญญิกาไม่เห็นแต่ภาวัตมองกระจกหลัง เห็นเต็มตาว่าชีวินกำลังกั้นหัวเราะ ทั้งที่ยังแกล้งหลับตาอยู่ ชายหนุ่มแทบอยากจะกั้นใจตายให้รู้แล้วรู้รอด คุณเป็นอะไรของคุณ กัญญิกาเห็นอาการผิดปกติเหมือนคนจะขาดอากาศหายใจของชายหนุ่ม หล่อนขมวดคิ้ว มองอย่างสงสัย ภาวัตได้แต่ส่ายหน้า ทั้งที่ยังก้มหน้าก้มตาหลบหล่อน ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง เอานิ้วจิ้ม ริมฝีปากเธอ แถมมองด้วยสายตาเคร่งเครียด ทำบ้าอะไรของคุณ หล่อนแหวก่อนจะหันไปเห็นปากตัวเองในกระจก รอยลิปสติกเลอะที่ทำให้ต้องตาโต ปิดปากเพราะกลัวตัวเองจะกรีดออกมา เมื่อเห็นภาวัตมองไปด้านหลัง ยังคนที่นอนหลับตา แต่ก็ปากยิ้มอยู่ หล่อนก็เข้าใจอาการของเขาในนาทีนั้น รีบหากระดาษมาเช็ดริมฝีปาก แล้วก็กำหมัด ทุบคนที่นั่งข้างไปด้วย เขาได้แต่เบี่ยงตัวหลบมิกล้าร้องออกมา การเดินทางต่อไปนั้นมีแต่ความเงียบ กัญญิกาไม่คิดจะพูดอะไรออกมาอีก นานๆก็หันไปทำตาเขียวใส่คนขับสักครั้ง จนเมื่อถึงจุดหมายหล่อนก็รีบปลีกตัวไปชมบรรยากาศรอบรีสอร์ท ไม่สนใจว่าชายหนุ่มสองคน จะไปติดต่อสอบถามกันที่ไหนอย่างไร ที่สุดหล่อนก็ไปยืนรับลมเย็นมองทะเลอยู่ใต้เงาต้นสน หญิงสาวครุ่นคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา งานเลขาเฉพาะกิจของหล่อน เพียงแค่เริ่มต้นได้สองวัน หล่อนเอาใจไปพัวพันกับภาวัตอย่างง่ายดาย แค่ได้ใกล้ชิดไม่กี่ครั้ง หล่อนก็เผลอใจไปกับเขา กันยิกาไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นคนใจง่ายอย่างนี้ แอบคิดถึงเขาเป็นบ้าเป็นหลังที่ทำยั่วเขา ทำตามหน้าที่หรือเธออยากให้เขาสนใจเธอกันแน่ แล้วผลของมันล่ะเขาจูบเขากำลังคิดว่าหล่อนให้ท่า เขากำลังคิดว่าหล่อนง่าย หล่อนใจง่าย แม้แต่แหวนที่เขาสวมให้โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาจะคิดยังไง เขาจะรู้หรือเปล่า ว่าเป็นคนเดียวที่หล่อนคิดถึง หรือจะคิดว่าหล่อนง่ายอย่างนี้กับทุกคน ยอมเขาง่ายๆ ใครจะเห็นค่า หล่อนต้องเลิกต้องตัดใจเสียที กลับไปจากที่นี่ก็สมควรที่จะออกจากงานได้แล้ว แม้จะเพิ่งเข้ามาทำงาน แต่ก็บรรลุผล หล่อนรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่เกย์ หล่อนปิดงานได้เรียบร้อย ฉันจะไปจากที่นี่ไปเรียนต่อเมืองนอกอย่างที่ฝันไว้ นี่แหละความฝันจริงๆของฉัน หญิงสาวบอกตัวเองเบาๆแล้วปล่อยให้ลมทะเลพัดเอาความสับสนในใจออกไป นิ่งอยู่อย่างนั้นไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จนกระทั่งได้ยินเสียงถอนหายใจข้างตัว นี่คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นานพอที่จะรู้ว่าคุณขาแข็งแรงขนาดยืนนิ่งๆได้นานเป็นครึ่งชั่วโมง เสร็จธุระแล้วเรากำลังจะกลับ คุณหิวหรือเปล่าจะทานอะไรกันก่อนหรือว่าจะไปหาทานร้านข้างนอก ไม่หิวฉันอยากจะกลับถ้าคุณหิวก็ไปทานเองสองคนเถอะเดี๋ยวฉันจะกลับไปรอที่รถ หล่อนขยับจะหันหลังกลับแต่ถูกจับต้นแขนไว้ อะไรอีกล่ะคุณเนี่ย เรื่องนั้นถ้าคุณไม่ยั่วโมโหผมก่อน ผมคงไม่ อ๋อ นี่ไม่คิดจะขอโทษยังจะมาโทษว่าเป็นความผิดของฉันอีกเหรอช่างมันเถอะอย่า กลับไปเนี่ยเราก็คงไม่เจอกันอีกแล้ว ฉันจะนึกเสียว่าฝันไป ความเจ็บแปบแร่นขึ้นถึงหน้าอก ได้ยินคำของเขากนิกาเหมือนจะหายใจไม่ออก หล่อนพยายามแกะมือใหญ่ของเขา แต่ไม่สำเร็จ ทั้งทุบทั้งตีเขาเขาก็ไม่ยอมปล่อย ราวกับไม่รู้สึกถึงแรงของหล่อน ทำไมจะไม่เจอกันอีกคุณจะออกจากงานแล้วเหรอทำไม คุณเพิ่งจะมาทำงานได้สองวันเท่านั้นเองนะ หรือว่าเพราะผม เรื่องแค่เนี้ยคุณถึงจะต้องออกทนอยู่ไม่ได้เลยเหรอ เรื่องแค่เนี้ย พูดง่ายเนี่ยคุณภาวัตฉันจะออกไม่จำเป็นที่จะต้องทำต่อแล้ว แล้วรับรองว่าจะไม่ให้คุณเห็นหน้าอีกปล่อยฉันสักที หล่อนสะบัดตัวหลุดออกจากแขนเขาจนได้ แล้วก็ตวัดฝ่ามือบนใบหน้าที่แอบคิดถึงทั้งกลางวันกลางคืนนั้นจนหันไป หล่อนจะไม่ยอมอ่อนแอตามใจหัวใจตัวเองกับผู้ชายคนนี้เด็ดขาด ภาวัตหน้าหันไปตามแรงตบ หล่อนคิดว่าจะได้เห็นสีหน้าโกรธเกรี้ยวของเขา แต่กลับได้เห็นสีหน้าแสดงความปวดร้าว แกนิกาไม่อาจทนยืนมองหน้าเขาต่อไป เพราะเขากำลังจะทำให้หล่อนหวั่นไหวได้อีกครั้ง จึงเดินกลับไปที่รถ ชีวินกอดอกยืนพิงข้างรถรออยู่ อ้าวเยกันในวัดล่ะ ไม่รู้เขาสิคะ พี่วินจะกลับหรือยัง การปวดหัวอยากจะกลับบ้านแล้ว หล่อนพูดพร้อมกับเปิดประตูหลังเข้าไปนั่ง ชีวินพยายามถามหล่อนเรื่องอาหารกลางวัน แต่กันยิกาเอาแต่สายหน้าปฏิเสธอย่างเดียว จนเขาอ่อนใจ หันกลับไปทางเดิม เพื่อนหนุ่มเดินกลับมาด้วยสีหน้านิ่งปกติ มีแต่สีของใบหน้าด้านหนึ่งเท่านั้นที่ผิดปกติ จนสังเกตเห็นได้ง่ายๆโดยเพราะเขาเป็นคนผิวขาวจัด พอมาถึงก็เปิดประตูขึ้นรถไปอีกคน แต่เขาจับแขนไว้พูดเสียงเบาให้คนที่นั่งอยู่ในรถก่อนไม่ได้ยิน ไปทำอะไรกันมาหน้าแกถึงได้แดงเป็นรอยห้านิ้วขนาดเนี้ย ภาวะสะดุ้งเอามือปิดแก้มข้างที่ถูกตบ มองเพื่อนตาค้าง มันชัดเสียยิ่งกว่าชัดอีกเพื่อนทะเลาะอะไรกันฉันนึกว่า เปล่า ภาวัตตัดบทแล้วขึ้นรถประจำที่คนขับ ชีวินจำต้องตามขึ้นไปนั่งข้าง เหลือบมองเบาะหลัง หญิงสาวเอนตัว หลับตานิ่งแต่เขารู้ว่าหล่อนไม่ได้หลับ หันมามองเพื่อนที่กำลังออกรถแต่หน้าเครียด แต่ก็ได้แต่ถอนหายใจ